สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 ของการเรียนรู้แล้วนะคะลูก หน่วยการเรียนรู้ของสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะคะลูก สัปดาห์นี้คุณหนุ่ยบอกน้องแล้วใช่ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไร เรื่องหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ เนื้อหาสาระของการเรียนรู้มีทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันนะลูก เรื่องที่ 1 การมองเห็น เราใช้อะไรมองดูคะลูก มองเห็นคะลูก เราใช้ตาใช่ไหมคะ สาระที่ 2 ก็คือ การดมกลิ่น เราใช้อะไรดมกลิ่นคะลูกคะ จมูกใช่ไหมคะลูก เราใช้จมูกดมกลิ่น เรื่องที่ 3 ก็คือการได้ยิน เราใช้อะไรฟังเสียงคะลูก อวัยวะส่วนใดคะลูก หูใช่ไหมคะลูก หูคือการได้ยินนะคะ และสาระที่ 4 ก็คือการชิมรส เราใช้อะไรชิมรสคะลูก ลิ้นนะคะลูก ลิ้นใช้ชิมรสนะคะลูก และสาระที่ 5 ของสัปดาห์นี้ก็คือ การสัมผัส การสัมผัสเราใช้อะไรคะลูก เราใช้มือใช่ไหมคะ จับสิ่งของต่างๆ ว่าอ่อนหรือนิ่มนะคะ เราใช้มือนั่นเองนะคะลูก ที่เราจะมาเรียนรู้เนื้อหาสาระกัน เรามาฟังเพลงกันก่อนไหมคะลูก คุณครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเรื่องนะคะลูก ชื่อเพลงสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ พร้อมหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เป็นไงกันบ้างคะลูก ฟังเพลงแล้วเนื้อหาสาระของเพลง เกี่ยวกับเนื้อหาของคุณครูที่บอกไปเบื้องต้นไหมคะ ใช่เลยนะคะ และวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง ตานะคะลูก พูดตามคุณครูสิคะลูก อายตา อายตานะลูก ตาเอาไว้มองสิ่งต่างๆรอบตัว เรานะคะ ถ้าเราตาบอดเรามองเห็นไหมคะ มองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามเอามือไปขยี้ตานะคะลูก อาจจะให้เราสายตาเราบาดเจ็บอักเสบนะคะ แล้วก็ตาแดงขึ้นมาได้ และที่สำคัญห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือนานๆ เพราะจะทำให้ตาเราเสียได้นะคะ พอโตขึ้นอาจจะเป็นตาบอดสีได้นะคะ เพราะฉะนั้น ห้ามเล่นโทรศัพท์นานๆนะคะลูก ดูแป๊บเดียวดูทีวีก็เหมือนกันนะคะ ห้ามใช้สายตาเรานานๆนะคะ ตาเราจะเสียได้ เอาละทีนี้เรามาทดสอบสายตากันดีกว่า ว่าสายตาน้องยังดีหรือเปล่า ภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ภาพนกนั่นเองนะคะลูก นกอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมคะ แสดงว่าสายตาน้องยังดีอยู่นะคะ ทีนี้เรามาเรียนสาระที่2กันดีกว่า ของวันนี้ก็คือเกี่ยวกับ หู หูมีหน้าที่ไว้ทำไมคะลูกคะ เอาไว้ฟังเสียงต่างๆใช่ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เสียงอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะลูก เสียงสุนัขนั่นเองนะคะ แสดงว่าหูน้องยังดีอยู่ ยังฟังได้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลหูอย่างไรคะ เอามือ ไปเขี่ยหูได้ไหมคะ ไม่ได้ เอาของแข็งๆเข้าไปเขี่ยหูได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าเอาเขี่ยหูเนี่ยหูเราก็จะเป็นหูน้ำหนวกได้นะคะ แล้วหูเราก็จะ อักเสบเป็นหนอง และต่อมาหูเราก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลหูให้ดีๆนะคะ อย่าให้สิ่งต่างๆเข้ามาในหูได้นะคะลูก และเรื่องที่3ก็คือ เรื่องจมูก เอ็นโนจมูก ใช่ไหมคะลูก จมูกเอาไว้ทำอะไรคะ จมูกเอาไว้หายใจใช่ไหมคะ หรือเอาไว้ดมสิ่งต่างๆรอบตัวเราว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นเหม็น หรือว่ากลิ่นหอม ทีนี้เรามาใช้จมูกพิสูจน์ดูว่าจมูกเรายังใช้ได้ดีหรือเปล่า เอาจมูกมาดมเสื้อผ้าของเราเป็นไงบ้างคะ มีกลิ่นไหมคะลูก มีกลิ่นใช่ไหมคะคุณครูก็ได้กลิ่นหอมจากเสื้อผ้าของคุณครู เพราะฉะนั้นแสดงว่าหูจมูกเราดีไหมคะ ยังดีอยู่ยังใช้งานได้อยู่ของลูกละคะ ได้กลิ่นหอมไหมคะ ได้กลิ่นหอมใช่ไหมคะ วันนี้นะคะลูกเราเรียนกัน3เรื่องนะคะ คุณครูทบทวนใหม่นะคะลูก เกี่ยวกับเรื่องตา อายตาลูก เรื่องที่2ก็คือ เอีย หู 3โนดจมูกนะคะ3เรื่องนะคะที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ ส่วนเรื่องปากและลิ้น และก็เรื่องมือนะคะ เดี๋ยวคุณครูแคร์จะมาสอนน้อง และก็ทบทวนเนื้อหาทั้งหมดให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะลูกคุณครูฝากไว้นะคะลูกดูแลตัวเองด้วยนะคะลูกอยู่บ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะลูกห้ามเล่นสิ่งของสกปรกนะคะ และถ้าออกข้างนอกอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะลูกเพราะจะเป็นอันตรายนะคะเพราะข้างนอกมีโรคอะไรระบาดคะลูกคะ มีโรคอะไรคะลูกโควิด -19 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาลูกออกนอกบ้านลูกก็หลีกเลี่ยงคนเยอะๆนะคะลูกนั่งห่างจากผู้อื่นสักนิดนึง เดินช้าๆลงนิดนึงเพื่อจะได้ไม่ไปปะทะกับคนอื่นนะคะลูกและอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ